พี่ออนครับ พี่ดูสวยมากเลยในชุดวันนี้ ผมแทบจะทนไม่ไหวแล้ว มือของชายหนุ่มสัมผัสเข้าที่ลำตัวของหญิงสาวอย่างช้าๆ ราวกับสัมผัสสิ่งที่เปราะบางที่สุดในชีวิต เสียงครำเบาๆออกมาจากลำคออย่างลืมตัว ใบหน้าที่สวยได้รูปแดงเรื่อราวกับกองเพลิงที่ร้อนรุ่มไม่ต่างกับอุณหภูมิของร่างกายคนทั้งสอง โอม เดี๋ยวสามีพี่จะกลับมาแล้ว เพราะงั้น ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดจบ ริมฝีปากถูกประกบอย่างหนักแน่น ผมเห็นนะครับ เวลาพี่อยู่คนเดียว พี่ดูเศร้ามากเลย ผมอยากเป็นคนนั้นที่ทำให้พี่มีความสุข เรื่องร้อนรักหนุ่มข้างห้อง แสงแรกของวันลอดผ่านผ้าม่านสีครีม เข้ามาสัมผัสใบหน้าของอรุณีอย่างแผ่วเบา เธอลืมตาขึ้นพร้อมกับความรู้สึกคุ้นชินที่กัดกร่อนหัวใจมาทุกเช้า ความว่างเปล่าข้างกาย มือข้างหนึ่งลูบไปบนผ้าปูที่นอนฝั่งสามี ซึ่งเรียบเนียนและเย็นยะเยือก ไม่มีรอยนอน ไม่มีกลิ่นอายของร่างกายที่เคยอุ่น เครื่องหมายนาฬิกาบนผนังแสดงเวลา 06.00 น.พอดี อรุณียกตัวขึ้นจากเตียงด้วยความเชื่องช้า เท้าเปล่าของเธอสัมผัสพื้นไม้เย็นๆ ขณะเดินผ่านโต๊ะทำงานของสามีที่ยังคงเต็มไปด้วยแบบก่อสร้างและเอกสารงานที่กองสุมกันไม่เป็นระเบียบ ออน เช้านี้ไม่ต้องทำอาหารให้ก็ได้ เสียงของภูมิตรดังมาจากห้องน้ำโดยที่เขาไม่แม้แต่จะโผล่หน้ามาทักทาย เธอได้แต่พยักหน้ารับรู้ ทั้งที่รู้ดีว่าเขามองไม่เห็น ในครัว อรุณีจัดจานข้าวต้มปลาแห้งที่เธอตื่นมาต้มตั้งแต่ตี 5ฝีมือการทำอาหารที่ฝึกฝนมาอย่างดีตลอด 3 ปีของการแต่งงาน วันนี้ประชุมดึก ภูมิตรบอกขณะที่กำลังผูกเนคไทโดยไม่มองหน้าภรรยา อาจไม่กลับมากินข้าวเย็น อรุณีกัดริมฝีปากบางๆของเธอไว้ นี่เป็นวันที่ 17 แล้วนะ เสียงกระซิบของเธอหายไปในอากาศ ก่อนถูกตัดขาดด้วยเสียงประตูหน้าบ้านปิดดังปัง เธอเหลือบมองนาฬิกาเพดาน 06.15 น. วันธรรมดาอีกวันที่เธอจะต้องใช้เวลาอยู่คนเดียวในคอนโดกว้างๆแห่งนี้ อรุณียืนจัดดอกเบญจมาศในระเบียงห้อง เมื่อได้ยินเสียงกริ่งประตูข้างห้องดังขึ้น ขอโทษนะครับ เสียงทักทายที่สดใสดังขึ้นทำให้เธอหันไปเจอกับชายร่างกำยำ กล้ามเนื้อเป็นลอนชัดเจนใต้เสื้อกล้ามสีขาวที่ดูคับเกินขนาด เขายืนอยู่ที่หน้าห้องข้างๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้แสงแดดยามบ่ายดูจางลงไปทันที สวัสดีค่ะ อรุณีตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นๆไหวเล็กน้อย ผมโอมครับ ยื่นมือมาให้จับ มือที่ใหญ่และอุ่นกว่ามือของภูมิตรมาก เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เมื่อเช้า ขณะที่กำลังจะถอนมือกลับ โอมกลับจับมือเธอไว้แน่นขึ้นเล็กน้อย พี่ออน มือนุ่มจังครับ ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเขาทำให้อรุณีรู้สึกเลือดขึ้นหน้า แต่ก่อนที่เธอจะตอบอะไร เสียงโทรศัพท์ของสามีก็ดังขึ้นมาขัดจังหวะ ออน เตรียมเอกสารในลิ้นชักให้ฉันด้วย เสียงของสามีที่แห้งและเป็นทางการดังมาจากสาย เดี๋ยวลูกน้องจะมารับ อรุณีต้องรีบถอนมือจากโอมอย่างรวดเร็ว2 สัปดาห์ผ่านไป อรุณีเริ่มสังเกตรูปแบบของชายหนุ่มห้องข้างๆ ทุกเย็นหลัง 18.00 น.โอมจะออกมาออกกำลังกายที่ระเบียงตรงข้ามห้องเธอ กล้ามเนื้อแต่ละมัดเคลื่อนไหวอย่างสวยงามใต้แสงแดดอัสดง วันนี้ ขณะที่เธอกำลังนำผ้าไปตากที่ระเบียง ตะกร้าผ้าที่หนักเกินไปเกือบจะหล่นจากมือ ระวังนะพี่ออน โอมวิ่งมาช่วยอย่างรวดเร็ว มือใหญ่ๆของเขารับตะกร้าไว้ทันเวลา ในจังหวะนั้นเองที่เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขาที่เข้ามาชิดใกล้เกินกว่าที่ควร ขอบคุณนะ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ โอมยิ้มขณะที่มือของเขาวางที่เอวเธออย่างแนบเนียน พี่ออนดูเหนื่อยๆนะ สบายดีไหม คำถามง่ายๆที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เพราะภูมิตรไม่เคยสังเกตหรือถามแบบนี้เลย ฉันโอเคค่ะ ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของโอม มองเธออย่างเข้าใจ ถ้าเหงาหรืออยากคุยกับใคร ผมอยู่ห้องข้างๆนะครับ ค่ำนั้นเอง ขณะที่สามีนอนกรนข้างเธอ แอบมองรูปโอมใน Facebook ที่เพิ่งค้นพบ แล้วกดไลค์โดยไม่ตั้งใจ
ฝนเริ่มตกตั้งแต่เที่ยงวัน เม็ดฝนขนาดใหญ่ กระแทกกระจกบานกว้างของห้องนอนดังเปาะแปะ อรุณีนั่งจิบชาคาโมไมล์ร้อนๆ บนโซฟาหน้าทีวี ขณะมืออีกข้างกอดหมอนข้างไว้แน่น เสียงฝนทำให้ห้องรู้สึกอบอ้าวและอ้างว้างกว่าปกติ ก๊อก ก๊อก เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน ใครนะ อรุณีเดินไปเปิดประตูอย่างระมัดระวัง โอมยืนอยู่ที่นั่นในสภาพที่ทำให้เธอต้องกลืนน้ำลาย เสื้อเชิ้ตสีขาวเนื้อบาง แนบติดร่างจนเห็นกล้ามเนื้อแต่ละมัดชัดเจน ผมเข้มสีดำแฉะติดหน้าผาก น้ำฝนไหลย้อยลงตามกรามเหลี่ยมของเขา พี่อ เสียงของเขาหอบเล็กน้อย ขอโทษที่รบกวนนะครับ ห้องผมน้ำรั่วซึมจากฝน พื้นเปียกไปหมดแล้ว เขายื่นขวดไวน์เมอร์โลปีเก่ามาให้ ของขวัญครับ เพื่อตอบแทนที่รบกวนพี่ อรุณีรู้สึกมือตัวเองสั่นเมื่อรับขวดไวน์ นิ้วของเธอสัมผัสนิ้วของโอมโดยบังเอิญ ความอบอุ่นนั้นแตกต่างจากความเย็นชาของภูมิอย่างเห็นได้ชัด เข้ามาในห้องก่อนสิ เดี๋ยวจะเป็นหวัด เธอพูดขณะก้าวหลบให้โอมเข้ามา โอมเดินผ่านเธอเข้าไปในห้อง กลิ่นน้ำหอมวูดดี้ผสมกับกลิ่นฝนฉุนๆทำให้อรุณีต้องหายใจลึกๆ เขาอยู่ใกล้เกินไป จนเธอได้ยินเสียงหายใจของเขา พี่อ ชอบดูละครเกาหลีใช่ไหมครับ เขาชี้ไปที่โปสเตอร์ซีรีส์เรื่องล่าสุดที่ติดอยู่บนผนังห้องนอน คุณรู้ได้ยังไงคะ อรุณีตกใจ เห็นพี่แชร์รีวิวใน Facebook บ่อยๆ ครับ โอมยิ้มขณะเปิดขวดไวน์เทใส่แก้วคริสตัลให้เธอ ผมชอบดูเหมือนกันนะ เรื่องล่าสุดที่พี่ดูนางเอกเขา ค่ำคืนนั้นผ่านไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่ไหลลื่นอย่างน่าประหลาดใจ อรุณีพบว่าตัวเองพูดมากกว่าปกติ เธอเล่าเรื่องความเหงาในชีวิตแต่งงานโดยที่ไม่รู้ว่าเปิดเผยมากเกินไป โอมฟังอย่างตั้งใจ มือของเขาบางครั้งก็สัมผัสแขนเธอเบาๆ เพื่อแสดงความเข้าใจ อรุณียืนส่องกระจกในห้องน้ำ มือที่กำลังทาลิปสติกสีชมพูอ่อนสั่นเล็กน้อย วันนี้ภูมิจะไปต่างจังหวัด3 วัน เธอกระซิบกับตัวเองในกระจก ริง ริง เสียงโทรศัพท์ทำให้เธอเกือบทำลิปสติกหลุดจากมือ สวัสดีครับพี่อ เสียงโอมดังมาจากอีกฝั่ง ผมได้ยินมาว่า วันนี้พี่อยู่คนเดียว คุณรู้ได้ยังไงคะ เห็นพี่ภูมิออกไปแต่เช้าพร้อมกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆครับ โอมหัวเราะเล็กน้อย ผมทำสปาเกตตี้ไว้มากเกินไป อยากให้พี่มาชิมที่ห้องผมไหมครับ ไม่ถึงชั่วโมงต่อมา อรุณีก็ยืนอยู่ที่หน้าห้องโอมในชุดเดรสบาใส่สีครีม ที่เธอใส่เฉพาะโอกาสสำคัญ เสื้อผ้าชิ้นนี้ซื้อมาตั้งแต่ก่อนแต่งงาน ภูมิไม่เคยแม้แต่จะสังเกตเห็น ห้องของโอมมีกลิ่นอาหารหอมอบอวล โคมไฟสีทองส่องแสงนุ่มนวล เพลงแจ๊สคลอเบาๆ ผมเลือกหนังที่พี่อยากดูครับ โอมชี้ไปที่ทีวี 50 นิ้วที่กำลังแสดงเมนูหนังเกาหลีใหม่ล่าสุด แต่นี่เพิ่งออกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ฉันยังไม่ได้ดูเลย ผมจำได้จากทวิตพี่ครับ โอมยิ้มขณะนำอาหารมาเสิร์ฟ พี่ทวิตว่าอยากดูเรื่องนี้มาก อารุณีรู้สึกตัวสั่นเมื่อโอมนั่งลงบนโซฟาใกล้เธอ ใกล้เกินไปจนรู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างเขา หนังดำเนินไปจนถึงฉากดราม่า พี่อสวยกว่าดาราในหนังอีกครับ โอมกระซิบเบาๆ มือใหญ่ๆของเขาค่อยๆลูบไปที่ต้นขาเธออย่างแผ่วเบา อรุณีรู้สึกตัวแข็งทื่อ แต่ไม่ยอมดึงขาออก เมื่อหนังเปลี่ยนเป็นฉากเลิฟซีนที่ร้อนแรง โอมค่อยๆน้อมตัวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมของเขาทำให้เธอเวียนศีรษะ พี่อ ผมชอบพี่ตั้งแต่แรกเห็นแล้วครับ สายตาของโอมจ้องมองเธอไม่กระพริบราวกับสัตว์นักล่าที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อตรงหน้าอย่างไม่ปราณี อรุณีค่อยๆหลับตาลงช้าๆ ราวกับเป็นการเปิดทางให้ฝ่ายตรงข้าม ร่างกายของทั้งสองเริ่มแนบชิดกัน ก่อนที่จู่ๆภาพสามีอรุณีจะเข้ามาในหัว เธอลืมตาขึ้นทักทีก่อนจะผลักโอมออกด้วยแรงที่มี พี่ว่าพี่กลับห้องก่อนดีกว่า ตอนนี้ดึกมากแล้วด้วย หญิงสาวลุกขึ้นก่อนจะรีบเดินตรงไปที่ประตูเพื่อกลับห้องของเธอ พี่อ โอมเดินตามหลังมาอย่างไม่ลังเล หญิงสาวเปิดประตูหน้าห้องก่อนจะหันไปยิ้มให้กับโอมที่ตอนนี้ยืนอยู่หลังเธอ พี่ขอโทษนะ เรื่องวันนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลย หญิงสาวหลบตาและพยายามปิดประตูให้เร็วที่สุด ก่อนประตูจะปิดลง ชายหนุ่มใช้มือดึงขอบประตูเอาไว้ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เธอต้องใจสั่น ผมรู้ว่าพี่ต้องการและผมเองก็ต้องการเช่นกัน เพราะงั้นปล่อยไปตามอารมณ์เถอะครับ ผมอยากให้พี่มีความสุขจริงๆนะ หญิงสาวเงียบไปไม่ได้ตอบอะไร ก่อนที่แรงชายหนุ่มจะเปิดประตูและเดินเข้าห้องไป โอม ขอร้องอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวสามีพี่จะกลับมาแล้ว ช่วยกลับไปห้องเธอได้ไหม อรุณีกระซิบด้วยเสียงสั่น ขณะที่โอมกดเธอไว้กับผนังห้องน้ำ ไม่ต้องกลัวครับ เสียงของโอมหอบหนักมาก เข้าไปในอ่างอาบน้ำกัน มือของโอมลูบไล้ไปตามร่างเธออย่างเร่าร้อน ในขณะที่เธอพยายามกดเสียงครางให้อยู่ในลำคอ ในตอนนี้หัวเธอขาวโพลนไปหมด สิ่งที่ทำแค่ปล่อยใจไปตามที่ร่างกายต้องการ แต่แล้ว แกรก แกรก ออ เปิดประตูหน่อย อยู่หรือเปล่า เสียงของภูมิดังมาจากหน้าประตู ทั้งสองรีบแต่งตัวรวดเร็วเมื่อได้ยินเสียงกุญแจที่ประตูหน้าบ้าน ทางนี้ อารุณีกระซิบ พลางรีบเปิดระเบียงหลังห้องเพื่อให้อมปีนกลับไปห้องตัวเอง ออ เสียงของภูมิดังมาจากห้องรับแขก ฉันกลับมาแล้ว อรุณีรีบเดินออกจากห้องน้ำ ใบหน้าแดงจัด ภูมิกลับเร็วจัง สามีของเธอเหลือบมองด้วยความสงสัย ทำไมหน้าแดงจัง เพิ่งอาบน้ำร้อนมาค่ะ อรุณีตอบในขณะที่มือยังสั่นเล็กน้อย ภูมิเดินเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่แตกต่างจากโอมโชยมา ห้องน้ำร้อนทั้งห้องเลยนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเฉยเมย ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่สนใจต่อความผิดปกติของภรรยา
เช้าวันหนึ่ง ขณะที่อรุณีกำลังจัดเตรียมเสื้อผ้าให้สามี ภูมิหยิบเสื้อเชิ้ตสีฟ้าจากตะกร้าซักผ้า นี่รอยลิปสติกอะไร เขาถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆหัวใจของอรุณีแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นรอยสีชมพูอ่อนที่ปกเสื้อ ต้องเป็นตอนที่ฉันไปงานเลี้ยงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เธอตอบเร็วเกินไป แต่เธอใส่ลิปสติกสีแดงวันนั้นไม่ใช่หรือ ภูมิตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว อรุณีกลืนน้ำลายลำบาก ฉันอาจจะลองสีอื่น คืนนั้นขณะที่อรุณีหลับไปแล้ว ภูมิค่อยๆยกโทรศัพท์ของเธอขึ้น ปลดล็อกด้วยรหัสที่เขาเห็นเธอใส่บ่อยๆ รูปภาพทั้งหมดที่ถูกลบแล้วในโทรศัพท์ทำให้มือของเขาเริ่มสั่น ภูมินั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์ของอรุณีด้วยมือที่สั่นระริก รูปภาพที่ถูกลบแล้ว ถูกกู้คืนขึ้นมาอย่างชัดเจน ภาพโอมในห้องน้ำของพวกเขา ภาพมือของชายคนนั้นบนเอวภรรยาเขา ภาพที่น่าขยะแขยงที่สุดคือ ภาพเซลฟี่คู่ของพวกทั้งสองบนเตียงนอนของเขาเอง นี่มัน เสียงคำรามลึกๆหลุดออกมาจากลำคอ เขาเปิดแชทระหว่างอรุณีกับโอม ข้อความที่ทำให้เลือดในร่างกายเดือดพล่าน เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกคะ ฉันคิดถึงคุณ พี่ภูมิไปทำงานพรุ่งนี้มาเจอผมตอนบ่ายนะ นิ้วของภูมิกดลงบนหน้าจอแรงจนเกือบจะแตก เขาปิดโทรศัพท์แล้ววางกลับลงไปที่เดิมอย่างเงียบๆ ก่อนที่จะลุกขึ้นเดินไปหน้าต่าง มองออกไปยังห้องข้างๆ ที่มีแสงสว่างลอดผ่านผ้าม่าน ฉันจะทำให้พวกเจ้ารู้สึกว่า รักแท้ต้องแลกด้วยเลือด เขากระซิบกับตัวเอง อรุณีรู้สึกไม่สบายใจตลอดทั้งวันหลังจากที่ภูมิกลับมาจากการเดินทาง เขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป มองเธอนานขึ้น ยิ้มน้อยลง แต่กลับทำตัวเป็นมิตรกับโอมอย่างน่าสงสัย วันพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกครั้ง คราวนี้อาจไป3 วัน อีกแล้วหรือ อรุณีพยักหน้าโดยอัตโนมัติ แต่ใจเธอรู้สึกโล่ง strangely ค่ำคืนนั้น ขณะที่ภูมิแกล้งหลับ อรุณีแอบส่งข้อความหาโอม เขาจะไม่อยู่3 วัน starting พรุ่งนี้ มาเจอฉัน ภูมิแอบเปิดตาขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นภรรยาลุกขึ้นไปห้องน้ำ เขาค่อยๆ เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ของเธอ ใบหน้าของเขาเบิกบานด้วยความพึงพอใจ เมื่อเห็นข้อความที่เพิ่งส่งออกไป เช้าวันต่อมา ภูมิออกจากบ้านแต่เช้ามืด แต่แทนที่จะไปทำงาน เขาแวะไปที่ร้านฮาร์ดแวร์ใกล้ๆ มีกล้องเล็กๆ แบบติดไว้ในห้องได้ไหมครับ เขาถามพนักงานด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ไม่กี่ชั่วโมงหลังภูมิออกไปทำงาน อรุณีก็ส่งข้อความหาโอมทันที เขาออกไปแล้ว มาเร็วๆนะ ภูมิเฝ้าดูทุกอย่างผ่านกล้องที่ซ่อนไว้ในห้องนอน จากห้องโรงแรมที่เขาจัดไว้ เขาเห็นโอมเข้ามาในห้อง ดูดซับทุกภาพทุกเสียงที่เกิดขึ้นต่อมา พอแล้ว ภูมิลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เวลาการลงโทษมาถึงแล้ว ค่ำคืนนั้น ภูมิกลับบ้านก่อนเวลาที่บอกไว้ เขายืนอยู่หน้าประตูห้องนานมาที ก่อนที่จะใช้กุญแจเปิดประตูอย่างเงียบๆ เสียงครางและเสียงหัวเราะดังมาจากห้องนอน เขาเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนมาหยุดที่หน้าห้องนอน ออน เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาดังแล่นทั่วห้อง จากภายในห้องมีเสียงกระเซาะกระเซอ โอมกำลังใส่กางเกงไม่ทันขณะที่อารุณีเรียบห่มผ้าคลุมร่าง ภูมิ ฉันอธิบายได้ อรุณีพูดด้วยเสียงสั่นสะท้าน โอมยืนขึ้นอย่างท้าทาย พี่ครับ เราควรคุยกันดีๆ เงียบ ภูมิชกโอมอย่างแรงจนเขาล้มลงทันที3 วันผ่านไปจากเหตุการณ์นั้น ภูมิหายตัวไปพร้อมกับโอม อรุณีพยายามโทรหา แต่ไม่ได้รับคำตอบจากทั้งคู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาส่งกล่องปริศนาที่ห้อง ภายในมี รูปเธอกับโอมในท่าทางสนิทสนม กุญแจห้องของโอม จดหมายที่เขียนว่า ฉันให้กอโอกาสเธอเลือก ฉันหรือเขา คืนนั้น ไฟดับทั้งตึกอย่างกระทันหัน อรุณีเดินโซเซไปตามทางเดินมืดมิดด้วยความกลัว ภูมิ นั่นเธอหรือ เสียงของเธอสั่นสะท้านในรำครัว ไม่มีคำตอบ มือเย็นมาจับที่คอเธอจากด้านหลัง พร้อมเสียงกระซิบที่คุ้นเคย ฉันเลือกให้เธอแล้ว เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ในโลกที่ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกต่อไป เสียงกรีดร้องสุดท้ายของอรุณีดังก้องในห้อง ก่อนจะเงียบลงเมื่อนาฬิกานับถอยหลังถึง 00:00:00 เช้าวันต่อมาเพื่อนบ้านพบประตูทั้งสองห้องเปิดอ้าอย่างน่าสงสัย แต่ไม่มีใครพบร่องรอยของทั้งสามคนอีกเลย